สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้กับวิว Blox Fruits นะทุกคนและวันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะนี่กล่องอันนี้นะ นี่ทั้งสองกล่องเลยดีไหมหรือเอาแค่อันเดียวก่อนดีวะไล่เราเอานี่กันดีกว่า Enchanted Chest นะเรามี 65 อันเลยเราจะเปิดให้หมดเลยนะวันนี้เราจะมาตามหา Phoenix กันนะเจ้านก Phoenix เราจะได้ไหมนะ แล้วก็นี่ พี่จะบอกวิธีการนะว่าทำยังไงถึงได้เจ้านี่มานะนี่ แคปซูล beanstalk อันนี้นะนี่ ซึ่ง cosmetic อันนี้เนี่ยนะมันเพิ่งอัปเดตเข้ามานะ เมื่ออัปเดตที่แล้วนะก็คือเราต้องทำการกรอกโค้ดนะชื่อว่า believe 10นะ believe แล้วก็เลข10นะเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูนะว่าโค้ดเป็นยังไงนะนี่ นะโค้ด believe 10 วิธีการกรอกโค้ดนะนี่ก็มาตรง setting ข้างบนนี้นะแล้วก็เริ่มมาล่างสุดนะนี่ redeem code ตรงนี้นะนี่โค้ด believe 10 BEANORLEAVE นะแล้วก็เลข10นะพอทุกคนกดเคมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้เป็นเจ้านี่แคปซูล beanstalk ที่โดนแช่อยู่นะ โคตรเท่นะเป็นไงโคตรเท่นะนี่อย่าลืมไปกดกันด้วยล่ะ ต่อมาเรามาตามหาเจ้า Phoenix กันดีกว่านะ นี่เรามาดูดวงพี่โอ๊ตดีกว่านะนี่พี่โอ๊ต AFK นะเรามาดูดวงพี่โอ๊ตเลยนะนี่ ไปเลยนี่ตัวแรกเป็นนกคาร์ดินัลนะ ไปต่อไปต่อ ตัวที่สองก็คาร์ดินัล ปั๊บนี่ชูไม้นะชูไม้นะอันนี้นี่เผื่อไว้ได้ใช้งานนะ นกคาร์ดินัลอีกแล้วนะ ได้แต่สัตว์เลี้ยงอ่ะพูดปุ๊บได้มาได้เม็ดเลย นี่เฮ้ยขอสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้แล้วนะขอสัตว์เลี้ยงอ่ะดีแล้ว เต็มเบ็ดบรัดนะ Phoenix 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 ขอเจ้านก Phoenix นะ Phoenix สุดเท่นะ Phoenix สุดเท่นะ ปุ๊บ ไม่ออกนะไม่ออกนะ คาร์ดินัลอีกแล้วนะ Ember Bud ถูกไหมเนี่ยชูไม้โอเคชูไม้พอไหวอยู่นะ คาร์ดินัลนะ โยอาจจะดวงเอ้ย Phoenix อยู่นี่นะนิดเดียวนิดเดียวนะ ปึ๊บ นกคาร์ดินัล มาเปิดบนหัวเจ้านี่ดีกว่า เจ้า Fairy Queen นั่นนี่เปิดบนหัวมันเลยนะนี่ ไอ้ คาร์ดินัลอีกแล้วนะ เจ้าคาร์ดินัลนี่ออกเยอะจริงๆเลยนะ ปึ๊บ เปิดกันเปิดต่อกัน อีก47กล่อง เอเทนฟุตนะเอเทนฟุตนะอีกนิดเดียวนะ ออกเจ้าชูไม้มาแทนนะ ชมได้ ไปต่อไปต่อ เก็บไปก่อน 42มาเถอะมาเถอะขอร้องนะขอร้องนะ โอ้ ไม่ออกนะ Phoenix จ๋าถ้าไม่ได้พี่ซื้อเลยทุกคนเนี่ยพี่ก็ซื้อเลยป่ะแบบไปในเน็ตเปิดแล้วก็ซื้อเลยอ่ะ <laughs> อ๋อไม่ได้นะไม่ได้นะ คาร์ดินาลอีกแล้วนะ ออกโชว์น้องๆหน่อยออกโชว์น้องๆหน่อย ไม่มานะไม่มานะ ไม่ออกนะ ไปต่อ เราเปิดไปจะ100กล่องแล้วนะเพราะว่ารวมกับครั้งที่แล้วเราประมาณ40กล่องนะ แล้วคาร์ดินาลยังไม่ออกไม่ใช่คาร์ดินาลสิ Phoenix นะเจ้า Phoenix โอ้ Phoenix ออกทีเจอ ได้ achievement อะไรด้วย achievement ไม่ได้สำคัญนะมันสำคัญที่ว่า Phoenix จะออกไหมนะ คาร์ดินาลแล้วนะเก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลย ไป อีก25อันนะอีก25สุดท้ายนะ คาร์ดินาลอีกแล้วนะ เอาอีกมาสักหน่อย Phoenix Phoenix ระบำ Phoenix Phoenix เพลิงระบำ Phoenix เพลิง โอ้ Phoenix เพลิง ออกให้ข้าน้อยหน่อย Phoenix เพลิงขอร้อง ขอร้องขอร้อง Phoenix จ๋า Phoenix จ๋า ออกหน่อยนะออกหน่อย7อัน17วินะเอ้ย17วิอะไรล่ะ17กล่องนะ ไม่มานะยังไม่มานะ ซูไมมาอีกหนึ่งนะ Phoenix Phoenix ไม่ออกเลยอ่ะ มันจะไม่ออกเลยอ่ะออกแต่เจเลนดารี่เนี่ย ซูไมตัวเล็กจิ๋ว ไม่ออกเลยนะ อ๋อนิ่งเลยนะนิ่งเลยนะ10ตัว10ตัว10กล่องสุดท้าย ออกไหม คาร์ดินาลอีกแล้วคาร์ดินาลได้มาเป็นล้านเลยนะเนี่ย โอ้นกเต็มสวนแล้วมั้งนกเต็มสวนแล้วมั้งโอ้โหคาร์ดินาลอีกแล้วนะ มา ทูไมล์เบาด้วยนะตัวนี้น้ำหนักนิดเดียวเองนะ อ่าฮะ อ่าฮะ อีก3กล่อง 2กล่อง1กล่องสุดท้ายไป โอเคคาร์ดินาลเต็มสวนนะ ฟังทางนี้ ใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงโหดๆในแบบ Grow a Garden เกมพาร์ทโหดๆ ต้องร้าน Fz Shop รับจบเรื่อง Roblox ร้านนี้มีทั้งสัตว์เลี้ยงในเกม Grow a Garden ตัวละครไก่ map 99 คืนในป่า และรับกด game pass rate 6 ถูกกว่าเติมเองแน่นอน พร้อมทั้งเปิดบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox ใครสนใจสแกน QR Code นี้หรือคลิกลิงก์ใน description ได้เลย เอาละทุกคนในที่สุดนะ แม้พี่จะเปิดกล่องไม่ได้นะ แต่ว่า คนอะไรในสวนไหม อะไรที่โบยบินอยู่ในสวนไหมเจ้านก Phoenix นั่นเองนี่พี่ไปทำการ trade มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่มี3ตัวด้วยกันนะนี่ถือโชว์กันถือโชว์กันนี่ มี3ตัวเลยนะนี่ ตัวนี้ตัวเล็กสุดนะนี่ ตัวนี้พี่ไม่ชัวร์นะว่ากี่โลพี่เดี๋ยวพี่คำนวณกันเดี๋ยวพี่คำนวณกันนะ นี่ตัวนี้แรกเกิดจะเป็น 1.24 กิโลนะตัวนี้นะ อีกตัวหนึ่งไหนดูซิ Glimmering นะ เฮ้ย 1.31 1กิโล31นะตัวนี้ใหญ่สุดนะนี่โอ้ยตัวนี้เก่งนะตัวนี้เก่งนะเป็นตัวที่ใหญ่นะ ถ้าที่ติด Glimmering อันนี้นะนี่สุดโหดไปเลยนะนี่ นี่วางเจ้า Phoenix แสนสวยนะนี่ โคตรเท่นะนี่ติด Glimmering นะ แต่พี่ไม่ชอบ Glimmering เลยเคลียร์ได้ไหมมี clear shard ไหม เคลียร์เพชร shard นี่ไงพี่มีอยู่นะไปจิ้มเลยนะ ไปนี่ เจ้า Phoenix สุดเท่นะนี่ โคตรเท่นะ โอ้โอ้โอ้ นี่ วางไว้ในสวนเลยเดี๋ยววางไว้ในสวนเลย วางไปเลย Phoenix Phoenix ลืมดูชื่อเลยนะเมื่อกี้ นี่น่าจะเป็นตัวนี้นะเมื่อกี้นะ น้ำหนัก 3.69 นะตัวนี้ ปาย่านะใช่ไหมปาย่าใช่ไหมเดี๋ยวเราลองรีชื่อกันดูไหมรู้สึกว่าไอทิศนี่ชื่อมันเท่ดีนะ <laughs> นี่เดี๋ยว เราลอง นี่เขามีอัปเดตมาใหม่ตรงนี้นะเป็นอัปเดตร้านค้ารอบ2นะเป็นอัปเกรดร้านค้าเลเวล2นะนี่ตรงนี้นะ นี่พี่ได้ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่เห็นไหมมันจะมี tier 2ตรงนี้วิธีการปลดล็อกก็คือเราต้องเอาอาหารมายัดนะให้ถึงเลเวล3ถึงจะปลดล็อกตรงนี้นะอันนี้ก็คือจะเป็นที่ rename นะเป็น สัตว์เปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยงนะแล้วก็อันนี้จะทำให้สัตว์เลี้ยงเดินตามเรานะ เดี๋ยวพี่ลองดูซิ ว่ามันมีไหมนะตอนนี้มันชื่อปาย่านะ name นี่นะ pet name พี่มี200อันนะกดไปเลยนะ must target where pet อ๋อต้องจิ้มไปที่สัตว์เลี้ยงนะจิ้มไปเลย ชื่อแกชื่อว่าบิสกิตนะไม่เท่ไม่เท่ไม่เท่อยากได้แบบไอเทส ไอเทสนี่เท่นะเพิ่งบวชมาเสร็จนะ โซเรนนะโซเรนไม่เท่ไม่เอานะปาย่าเหมือนเดิมโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ยเจ้าบินสูงเหลือเกินนะเจ้า Phoenix นะโอ้ยโอ้ย เนโกโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่นะชื่อแมวนะชื่อว่าแมวแต่เป็น Phoenix นะทุกคนคิดว่าไงนะ ชื่อแมวแต่เป็น Phoenix นะเดี๋ยวเรา warp ไปก่อนนะคิดยังไงดีอยู่ดีพี่ก็เปิดได้แล้วนี่พี่ trade มาได้มาโคตรเซ็งนะ <laughs> นี่ เช็คก่อนเลย มีอะไรไหมพี่สามารถรีได้ไหมตอนนี้ 9 QA แล้วนะโอ้โห พี่รีถึงไหมเนี่ย โอ้ยตังค์พี่มีรู้สึกเหมือนจะมีเยอะนะ ปึ๊บ โอเคเราจะรีจนมัน SX เลยดีไหม SX นี่ได้กี่รอบเนี่ย ไม่ออกเลยนะ แต่สูตรนี้ยังพี่ยังไม่ได้นะเจ้า Luminous Spirit เนี่ยนะ Luminous Spirit นะ ยังพี่ยังไม่ได้เลยนะได้อีกหนึ่งทีนะเนี่ย นี่ QI ลดไหมเนี่ยไม่ลดเลยนะกดแล้วไม่กระดิกเลยนะนี่ โอเคมี7อันนะนี่พี่มาเปิดในโลกนี้เลยนะเปิดในโลก fairy นะนี่มายืนเจ้าบนหัว fairy นี่เลยนะ เฮ้ยอีเทอร์ฟุตนะเกือบออกแล้วนะ เจ้าคาร์ดินาลมาแทนนะ คาร์ดินาลอีกแล้วนะ ออกให้หน่อยเถอะขอร้องนะ อยากเปิดได้เองเป็นขวัญตาสักนิดนึงนะไม่ได้นะ3คาร์ดินาลล้วนเลยนะ จะเป็นฟาร์มนกอยู่แล้วนะตอนนี้นะ ไปขายทิ้งนะขายทิ้งนะ I want to sell this นะนี่เอาทิ้งไปเลยนะนี่เป็นไง พี่อยากเก็บไว้1ตัวอีก2ตัวแจกน้องๆดีกว่าอีก2ตัวพี่ว่าพี่แจกน้องๆดีกว่านะ แต่พี่น่าจะไปแจกในกิจกรรมลับนะใครอยากได้ ต้องมาเล่นกิจกรรมลับนะกดซับแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ก็ไปเล่นกิจกรรมลับของพี่นะ กิจกรรมลับน่าจะเป็นวันศุกร์นะหลังจากที่พี่แจกของเสร็จทุกอย่างนะเดี๋ยวเราจะเล่นกิจกรรมลับกันนะแต่พี่ขอร้องอย่างหนึ่งนะอย่าโปรได้ไหมอย่าโปรได้ไหมรู้สึกเหมือนครั้งก่อนมีคนมาโปรในกิจกรรมลับพี่นะพี่งงเลยนะน้องๆพี่บอกมีคนโปรนะอย่าโปรนะเล่นกันแบบสนุกสนุกนะ ไม่ต้องหิวของขนาดนั้นนะอย่าโปรก็พอนะอย่าโปรก็พอนะเราเล่นกันสนุกสนุกนะ แล้วเดี๋ยวเรามาแจกกันในกิจกรรมลับดีกว่านะนี่ ถ้ามีโปรอีกมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะโอ้สุดเศร้าเลยนะ นี่พี่จะแจก2ตัวนะแจกเจ้าทิศกับเจ้า แมวนะใช่ไหมแมวไหมแต่เดี๋ยวพี่จะเก็บเจ้าเนโกะไว้เองนะนี่ ในสุดก็ได้มันมานะด้วยการเทรดนะเปิดกล่องไม่ได้นะสุดซึ้งสุดเศร้าเลยนะ โอเคครับทุกคนก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับการมาเล่น Grow a Garden เปิดหา Phoenix ครั้งนี้นะก็เปิดไม่เจอนะสุดท้ายเปิดไม่เจอนะ แล้วก็นี่วิธีการได้รับเจ้านี่นะ นี่นะเจ้าโถ Green Bean นะสุดเท่นะนี่นะโอ้โหเท่เลยนะ นี่เข้าไปกดกรอกโค้ดกันได้นะ ใครดูทันก็ย้อนกลับไปได้นะไปกรอกโค้ดกันได้นะครับ แล้ววันนี้ถ้าชอบทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปพี่ด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะครับวันนี้พี่ไปก่อนและไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไก่ฟูจ้าปิ้ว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 